สำหรับคลิปนี้นะคะ รับฟังเรื่องราวสรุป ห้า เรื่องเด่นๆนะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ที่ดวงดาวก็มีการขยับย้ายเปลี่ยนแปลงส่งผลกับชีวิตของชาวมิถุนใน ห้า เรื่องอย่างไรไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังมีนาคมนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวพุธและดาวพระเกตุเรียกว่าดาวหลายดวงนะคะ มีการเปลี่ยนภพเรือนนะ ซึ่งความหมายที่ดวงดาวเขาขยับไปก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ สำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพเรือนการงานของชาวมิถุน โดยดาวอาทิตย์ก็เป็นเรื่องสังคมนะคะ มีกำลังดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาทำให้อาจไปสัมพันธ์กับภพการงานนะคะ การงานของชาวมิถุนในช่วงครึ่งหลังก็จะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ ไม่ว่าจะทำงานต้องประสานงานหลายฝ่ายหลายส่วนนะคะ อาจหมายถึงการถูกรับเชิญนะคะ ไปร่วมงานสำคัญก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นประธานนะคะ งานประกาศเกียรติคุณนะ หรือการได้คัดเลือกเข้าสู่งานสำคัญต่างๆที่เป็นทางการนะ ช่วงนี้ชาวมิถุนก็ถือว่ามีจังหวะเข้าสังคมออกงานต่างๆนะคะ เป็นจังหวะที่ลักษณะการงานก็ต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์เป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ทำงานก็มักจะต้องเกาะเกี่ยวเรื่องของกลุ่มของหมู่คณะนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับญาติพี่น้องได้ด้วยนะ ดังนั้นช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ชาวมิถุนจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนหลายๆรูปแบบนะ ไม่ว่าจะทั้งการงานทั้งสังคมนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงกิจกรรมเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพี่น้องครัวเรือนต่างๆด้วยนะ เนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะ ก็ไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์นะ ซึ่งหมายถึงเรื่องราวในเชิง การก่อเกิดการงานใหม่ๆนะคะ โปรเจกต์การงานมีเข้ามานะ รวมทั้งเป็นช่วงเวลาที่ชาวมิถุนเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยเยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกหลานบริวารนะคะ เรื่องการงานต่างๆ มักจะต้องติดต่อคนหลายช่วงอายุก็ได้นะ เกี่ยวข้องทั้งสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ประสานงานกับคนกลุ่มอายุน้อยกว่าด้วยนะ ซึ่งช่วงนี้ชาวมิถุนถือว่าอยู่ท่ามกลางคนหลายเจเนอเรชันนะคะ บางท่านภารกิจหน้าที่ผูกติดอยู่กับลูกหลานนะคะ อาจเนื่องด้วยปิดเทอมนะ หรือว่าเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเยอะในเชิงภารกิจดูแลส่งเสียนะคะ ส่งผลให้ชาวมิถุนช่วงนี้ก็อาจจะมีกิจกรรมประเภทนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะ สำหรับในข้อที่สองนะคะ ดาวประจำตัว ถอยหลังนะคะ กลับเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะ เป็นภพเรือนที่ความหมายดีขึ้นนะ แล้วก็ส่งผลกับความมีประสิทธิภาพทางการสื่อสารที่ดีขึ้นด้วยนะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกติดต่ออะไรที่ล่าช้ารอคอยยังไม่สำเร็จผลนะคะ ครึ่งเดือนหลังไปแล้วเมื่อดาวพุธโคจรถอยหลังก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไปติดต่อใหม่อีกครั้งนะ กลับได้รับความรวดเร็วหรือประสบความสำเร็จจากการแก้ไขปัญหาในเชิงการสื่อสารหรือเอกสารต่างๆ เรื่องราวทางการล่าช้ารอคอยติดต่อทางการงานนะคะ ถือว่าครึ่งเดือนหลังก็ขยับดีขึ้นนอกจากนี้ ปัญหาในเชิงอุปกรณ์การสื่อสารนะคะ เอกสารที่รอคอยรอคำตอบพิจารณาอนุมัติก็มีแนวโน้ม ได้รับฟังข่าวสารต่างๆ หรือความคืบหน้าในช่วงครึ่งเดือนหลังด้วยนะคะ ดาวพุธของชาวมิถุนยังเป็นดาวประจำตัวนะคะ เมื่อโคจรถอยหลังนะก็ส่งผลกับเชิงสุขภาพดีขึ้นนะคะ ดังนั้นมันจะเป็นเชิงอาหากป่วยเจ็บอยู่ในช่วงนี้นะคะ มีสภาวะโรคภัยที่เป็นๆหายๆนะในช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่าดาวพุธก็แยกออกจากดาวคู่ศัตรูนะคะ ถือเป็นการพักยกในเชิงสุขภาพนะ ก็อาจจะมีจุดฟื้นฟูดีขึ้นนะคะ โดยข้อสองนะคะ ภาพรวมก็ส่งผลกับคุณภาพชีวิตของชาวมิถุนนะในเชิงความราบรื่นต่างๆนะคะ สำหรับในข้อสามนะคะ เป็นเรื่องราวที่ดาวอังคารโคจรทับลัคนานะคะ และเริ่มเดินหน้านะ โดยดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ ดังนั้นเราพูดถึงรับผลเดินหน้ามันก็เป็นเชิงได้รับผลง่ายขึ้นนะคะ รวมทั้งเรื่องของดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะ เป็นลักษณะงานการช่วงนี้นะคะ ก็จะเริ่มแอคทีฟขึ้นนะ เช่นงานยากขึ้นเงินก็เยอะขึ้นนะ หรือว่างานที่มีลักษณะสลับซับซ้อน ยากขึ้นเหนื่อยขึ้นเราก็ได้เงินเยอะขึ้นนะ เรียกว่าดวงดาวกลับมามีสภาพเป็นปกตินะคะ จากเดิมงานยากเงินน้อยนะ หรือว่าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เป็นสภาวะผิดปกติของดวงดาวนะ ในช่วงครึ่งหลังไปงานการที่ยากขึ้นเหนื่อยขึ้นนะ ก็นำมาซึ่งเงินที่เยอะขึ้นด้วยนะคะ ดาวอังคารนะคะ ยังหมายถึงเรื่องพละกำลังเรี่ยวแรงความขยันของชาวมิถุนด้วยนะ เมื่อโคจรดีนะคะในช่วงที่ผ่านมาบางทีเรี่ยวแรงก็แปลกๆนะ บางช่วงดีบางช่วงเหนื่อยง่ายนะ สำหรับพอดาวอังคารเดินหน้านะคะ ส่งผลกับเรี่ยวแรงกำลังกลับมาเป็นปกตินะ มีความขยันหมั่นเพียร มีจังหวะ มีเหตุนะ ให้เราลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งนะคะ หรือว่าบางท่านก็ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพร่างกายนะ ในเชิงฝึกฝนออกกำลังกายใช้กำลังต่างๆ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวมิถุนนะคะ ได้ฟื้นฟูหลายสิ่งรวมทั้งเรื่องสุขภาพร่างกายกำลังกายกำลังใจนะคะ สำหรับในข้อที่สี่นะคะ ดาวพระเกตย้ายไปกระตุ้นภพสหัชชะนะคะ ก็คือเรื่องเพื่อนสังคมอีกเหมือนกันนะ ดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวมิถุนนะคะ มีความก่อเกิดการพบปะมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นแวดวง connection นะคะ รู้จักคนใหม่ๆในเชิงเกื้อกูลการงาน รวมทั้งยังหมายถึงเรื่องการเดินทางด้วย เนื่องจากภพสหัชชะก็คือเดินทางระยะสั้นนะคะ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ไม่ค่อยนิ่ง และกระตุ้นฝั่งตรงข้ามก็คือภพเรือนสุภะนะคะ ก็คือการเดินทางไกลนะ ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ต่างจังหวัดนะ หรือมีเหตุพักผ่อนหย่อนใจได้ในช่วงนี้ เป็นช่วงที่กระตุ้นนะคะ ให้เราพบปะเจอคนที่ห่างหายไปนานก็ได้ คนที่เราไม่คิดว่าจะเจอนะคะ หรือว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงการคบหาใหม่ๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างวัยนะคะ เรื่องของการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนเชิงหมู่คณะในเชิงงานศาสนางานพิธีต่างๆก็ได้ เป็นช่วงที่เรื่องราวด่วนๆนะคะเกิดขึ้นกับเรื่องการเดินทางนะเช่นภารกิจช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นลักษณะรีบด่วนนะคะหลายสิ่งเข้ามาทำให้ต้องเดินทางปุบปับฉับพลันมีเรื่องราวมากระตุ้นนะคะทำให้เกิดการตัดสินใจเร่งด่วนนะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจหรือเกิดธุระขึ้นมานะคะ และในข้อสุดท้ายนะคะดวงดาวไปสัมพันธ์นะคะกระตุ้นเรื่องราวของมรณะนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงนะช่วงนี้เป็นจังหวะที่หลายสิ่งรอบตัวนะคะมีการจบลงได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโปรเจกต์การปิดจบการงานนะคะหลายสิ่งที่เกิดขึ้นนะทำให้เรามีจุดหักเหตัดสินใจนะคะเนื่องจากหมดวาระหมดสัญญาการเปลี่ยนแปลงรอบตัวนะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการงานนะคะโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะหรือว่าปรับเปลี่ยนเรื่องงานนะเนื่องจากหลายสิ่งช่วงนี้เปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนนะคะหรือทิศทางทางการงานจะมีลักษณะเปลี่ยนแปลงรอบตัวได้มากนะคะดวงดาวกระตุ้นเรื่องราวทางพี่น้องนะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องพินัยกรรมเรื่องมรดกนะคะเรื่องการเคลียร์สินทรัพย์เก่าๆนะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมาให้ชาวมิถุนไปจัดการเกี่ยวข้องนะคะสำหรับในเชิงการเงินการทองนะคะเดือนนี้ถือว่าชีวิตเกาะติดสังคมนะมักได้เงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่นเกื้อหนุนนะคะไม่ว่าจะเพื่อนนะคะสังคมกลุ่มทีมงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะช่วงนี้จะหาเงินได้จากเรื่องเหล่านี้นะคะทำงานคนเดียวไม่เกี่ยวใครก็มักจะไม่ค่อยสำเร็จนะเนื่องจากมันเป็นสภาวะที่เราต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นนะคะต่างตอบแทนต่างช่วยเหลือบางครั้งเป็นงานการกุศลช่วยเหลืองานบุญบ้างหรือบางครั้งเราก็ได้ประโยชน์จากการรวมกลุ่มรวมทีมนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกับสังคมของชาวมิถุนนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะที่ต้องระวังด้วยเหมือนกันเนื่องจากดาวมีมุมที่ดีแล้วนะคะก็มีส่วนที่ต้องระวังนะก็คือเรื่องราวที่ดาวอังคารเริ่มโคจรเดินหน้าด้วยความเป็นอรินะคะช่วงนี้ก็ระวัง อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะจากเรื่องการเดินเหินการขยับเคลื่อนไหวนะเนื่องจากดาวอังคารก็ถือเป็นดาวบาปประเคราะห์ทำให้เรา มีอุบัติเหตุเดินเตะนู่นชนนี่หรือลื่นล้มได้นะคะถือว่าระมัดระวังมีสติกับการเคลื่อนไหวนะคะ เป็นช่วงที่ดาวการงานนะคะโคจรเดินหน้าในภพวินาศการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทางการงานยังคงมีอยู่นะคะความผันผวนในเชิงเรื่องราวในแวดวงเกี่ยวข้องกับการงานนะก็มีได้เช่นกันอย่างที่บอกก็เป็นเรื่องความเปลี่ยนแปลงการปรับตัวต่างๆที่มีอยู่สม่ำเสมอนะคะชีวิตช่วงนี้นะคะอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองไปบ้างในบางช่วงเนื่องจาก เราอยู่ท่ามกลางคนหลายวัยหลายฝ่ายนะคะบางทีก็ต้องโอนอ่อนผ่อนตามลูกค้าบ้างนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงการงานนะหรือรับฟังความคิดเห็นของคนหลายฝ่ายนะคะทำให้ช่วงนี้ก็ต้องอดทนเป็นพิเศษนะเพราะบางอย่างก็ทัศนคติสวนทางกันคำพูดที่ ได้รับได้ยินได้ฟังจากคนรอบตัวบางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่าท้อแท้หมดกำลังใจเป็นคำพูดไม่ค่อยดีก็มีได้เหมือนกันนะดังนั้นถือเป็นช่วงเวลาที่ต้องสตรองกับเรื่องการอยู่ร่วมกลุ่มร่วมสังคมนะคะฝากข่าวสารถึงชาวมิถุนสายบุญนะคะสนใจเรื่องของการเสริมชะตาเสริมดวงนะด้วยการให้นะคะได้กุศลได้ใช้ประโยชน์นะแล้วก็ได้ผลในเชิงหนุนนำดวงชะตารับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดอุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะแจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุดหนึ่งชุดก็ยินดีนะคะใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเองท่านใดสนใจนะคะแต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลัน